ไปดูอีกข่าวหนึ่งกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเธอออกตามงานคอนเสิร์ตหรืออะไรบ่อย ยกเว้นว่าคอนเสิร์ตที่กำลังจะมี หก สองสิบสาม
อ๋อ
คุณทาทา ยัง
อืมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าอาการของเธออะ
นะ ค่ะ โรคไทรอยด์
ค่อน ถูกมีคนเมาว่าแบบว่าเฮ้ยเธอด้วยความที่ว่ารูปร่างเธอแบบอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเพราะจากโรคไทรอยด์หรือเปล่าทำให้เธอเสีย
อืม
self ไม่มั่นใจ
อ่า แล้วเอ่องานหนึ่งเนี่ยที่เขาจ้างให้เธอไปร้องเพลงเนี่ยนะคะ มีคนเมาส์บอกว่าเสียงไม่เลิศเหมือนแต่ก่อนเลยอะแล้วก็พอร้องเพลงที่ผับผับเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
คือมันไม่เต็มอะไม่เหมือนทาทายุคแบบดูมดูมที่ใส่จัดเหวี่ยง อันนี้คือยืนเฉยเฉยนิ่งๆ
อ๋อ
เหมือนเหนื่อย ดูแล้ว
ก็รูปร่างเธอไม่ให้เหมือนก่อนก็ต้องเข้าใจป่ะ
ก็ไม่ทราบอะนะแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกมีเสียงโห่ด้วยจากคนดูข้างล่างนะคะ
<laughs> หรอ
ซึ่งอันนี้มีกรณีเพิ่มเติมคือพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณตุ๊กกี้ก็ขึ้นเวทีต่อมา
อ่า
แล้วเธอก็พูดเหมือนกับแซวว่า เอ๊ะ จะรีบกลับไปไหนคะ หรือว่าได้เงินแค่แปดหมื่นเลยไม่อยู่ต่อที่ตุ๊กกี้ยังอยู่ต่อเลยนะ
อุ้ยเราฟังดูเราก็เอ๊ะแรงหรือเปล่าอุ้ยตายแล้วไปจิกกัดแบบว่าหน้างานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่คุณตุ๊กกี้บอกว่าเฮ้ยจริงๆอะสนิทกันมากตอนแรกก็กะว่าจะมานัดเจอกันแต่สุดท้ายเนี่ยตุ๊กกี้มาไม่ทันก็เลยพูดแซว
เอ อ นั่นไง อืม ค่ะ ถูกต้อง และตอนนี้นะคะเรามีการยอมรับจากทาทา ยังพูดถึงวันนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
เท่าที่เท่าที่ทราบเนี่ยไม่มีงานไหนโหนะคะ แล้วก็งานนั้นก็เล่นมันจะเป็นเดือนละ ก็จ้างเพลงเดียวค่ะ วันนั้นคือจ้างเพลงเดียวแล้วก็พอเสร็จก็ลงเลย แล้วตอนนั้นก็ยังมีอาการป่วยอยู่ด้วย ไม่ได้ซิงค่ะร้องสดค่ะ วันนั้นคนดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ค่ะ วันนั้นคนดูก็น่ารักแล้วก็เอ่อ participate ดีมาก แล้วก็ทราบดีว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล ก็ทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้ติติอะไรเลย ยังอยู่หลังเวทีก็ยังมีพี่ๆหลาย ๆ ท่านสาวประเภทสองมาทักอยู่เลย พี่ตุ๊กกี้ไม่ยังมามาไม่ถึงเลยค่ะวันนั้น ยังยังไม่เสร็จหากันอยู่เลยค่ะ ว่าทำไมตัวเองไม่รอเรา เอางี้ดีกว่าทาว่าเรื่องนี้อย่าชงเนาะเพราะมันจบไปแล้ว แล้วก็ไม่มีไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทายืนยันนะคะ ไม่น้อยค่ะเพราะเพิ่งได้ยินตอนนี้ค่ะ ค่ะ
พี่ทางงกับข่าวที่เกิด
มีเรื่องอื่นที่คิดเยอะกว่านี้ค่ะ
พี่ทางงกับข่าวที่เกิดขึ้นไหมครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่งงค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงที่มีเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว